สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับมาอัปเดตนะสถานการณ์นะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งนะครับระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและก็สหรัฐกับจีนนะครับนะจะไปถึงระดับไหน ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะน่าสนใจนะครับเมื่อ ทางปูตินนะครับระเบิดใส่นะครับว่าไร้สาระสหรัฐนะครับกล่าวว่าสงครามกับวอชิงตันเนี่ยอาจเป็นอีกระดับนะครับที่แตกต่างนะเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังกัน ถ้อยแถลงนะระเบิดลงนะของปูตินนะครับต่อความกลัว สงครามระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนะครับ สงครามกับสหรัฐเนี่ยอาจจะอยู่บนระดับนะครับที่แตกต่างกล่าวโดยปูตินนะครับ โดยปูตินท้าทายคำว่าไร้สาระนะสหรัฐ กล่าวว่าถ้าพวกเขาต้องการที่จะต่อสู้นะครับจุดๆๆประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้เตือนสหรัฐว่าสงครามใดๆกับรัสเซียเนี่ยอาจจะอยู่นะครับบนขนาดสเกลนะครับที่แตกต่างวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้กล่าวว่า บรรดาความคิดต่างๆนะครับของสงคราม ระหว่างรัสเซียและสหรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แข็งแรงนะครับสุขภาพดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับปูตินเนี่ยได้เสริมอีกว่า มันเป็นความห่วงกังวลหนึ่งสำหรับมอสโก ถ้าบรรดาความคิดเช่นนั้นนะครับได้ถูกสร้างขึ้นบนที่สาธารณะ ปูตินนะครับยังได้บรรยายต่อไปนะครับถึงข้อเสนอแนะต่างๆของสงครามสหรัฐนะครับต่อต้านมอสโกและจีน ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ปูตินนะครับท้าทายคำว่าไร้สาระสหรัฐโดยเขาพูดว่า ผมไม่ได้คิดสิ่งเหล่านี้นะครับว่าเป็นบรรดาความคิดที่แข็งแรงสุขภาพดีในจิตใจของผู้คนที่สุขภาพดี เนื่องจากที่จะพูดว่าสหรัฐเนี่ยกำลังเตรียมตัวสำหรับสงครามกับรัสเซีย เอาละพวกเรานะทั้งหมดเนี่ยกำลังเตรียมตัวสำหรับสงครามเนื่องจากว่า พวกเราเดินตามหลักการในโบราณอดีตว่า ถ้าคุณต้องการสันติภาพเตรียมให้พร้อมสำหรับสงคราม แต่พวกเราต้องการสันติภาพ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่จะต่อสู้ทั้งรัสเซียและจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระ ผมไม่ได้คิดว่า มันเป็นเรื่องจริงจังผมคิดว่านะพวกเขาเพียงแค่กำลังทำให้กลัวซึ่งกันและกัน และถ้าพวกเขานะครับนะต้องการที่จะต่อสู้กับรัสเซียดังนั้นนะครับมันจะเป็นสงครามหนึ่ง ที่แตกต่างไปอย่างสมบูรณ์แบบมันจะไม่ใช่แค่การบรรลุนะการปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร มองไปที่ตะวันออกกลาง นั่นใช่การปฏิบัติการพิเศษทางการทหารไหม คุณสามารถเปรียบเทียบนะพวกมันได้ได้ไหมเครื่องหมายคำถาม ถ้าพวกเรานะครับพูดเกี่ยวกับสงครามหนึ่งระหว่างบรรดามหาอำนาจนิวเคลียร์ดังนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปอย่างสมบูรณ์ ผมไม่คิดว่าผู้คนในจิตใจนะที่ถูกต้องของพวกเขาเนี่ยสามารถคิดเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งเช่นนั้น แต่ถ้าความคิดหนึ่งเช่นนั้นได้มาถึงพวกเขา ดังนั้นนะครับมันสามารถเพียงแค่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องระมัดระวัง ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับยังได้ระเบิดใส่ทำเนียบขาวสำหรับบรรดาความตึงเครียดต่างๆนะครับระหว่างสหรัฐและจีนด้วย ปูตินนะครับได้ตำหนิสหรัฐนะครับสำหรับการสุมไฟบรรดาความตึงเครียดต่างๆกับจีน โดยการสร้างพันธมิตรความมั่นคงนะครับออคุส สิ่งนี้นะครับในขณะที่คณะกรรมการสภาคองเกรสนะครับที่ถูกแต่งตั้งเนี่ยได้กล่าวว่าประเทศนะครับต้องเตรียมตัวสำหรับความเป็นไปได้ของบรรดาสงครามแบบฉับพลันกับทางมอสโกและปักกิ่ง โดยการขยายกำลังของพวกเขาและเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับทางนิวเคลียร์ สหรัฐนะครับได้อยู่ณการขัดแย้งกับรัสเซียและจีนเหนือหลายประเด็นต่างๆ ความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับระหว่างรัสเซียและสหรัฐนะได้ดำดิ่งต่อไปภายหลังมอสโกนะครับได้บุกรุกรานเคียฟนะครับมันข่าวแปลชิ้นนี้ก็คือมันมีข่าวนะครับว่าทางคณะกรรมการสภาคองเกรสนะครับได้เตือนไปทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับให้เตรียมพร้อมนะถ้าเกิดศึกสองด้านนะนะสงครามกับรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยพร้อมๆกันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับต้องเตรียมเสริมกำลังแล้วก็เตรียมอาวุธนิวเคลียร์ให้พร้อมนั่นเองซึ่งทางรัสเซียมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับการที่จะคิดนะรบกับทางรัสเซียกับจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์มันไม่ใช่เป็นลักษณะสงครามธรรมดาที่เราเห็นนะครับอย่างในยูเครนหรือในตะวันออกกลางนะครับมันซึ่งปูตินเรียกว่ามันคือปฏิบัติการพิเศษในการทหารแต่ว่ามันจะอยู่อีกสเกลหนึ่งขนาดที่ใหญ่โตกว่าเยอะนะแล้วเขาบอกว่าธรรมดาแล้วเรื่องคิดแบบนี้นะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะนะมหาอำนาจแต่เมื่อสหรัฐพูดออกมาอย่างนี้เนี่ยนะก็แปลว่าอะไรครับพูดออกมาที่สาธารณะก็แปลว่าเราก็ต้องระมัดระวังแหละครับถ้าความคิดนี่มันเกิดขึ้นจริงๆในสหรัฐนะครับว่าเตรียมตัวที่จะทำสงครามกับรัสเซียกับจีนเนี่ยก็แปลว่าต้องระมัดระวังแหละครับนะซึ่งก็เป็นไปได้นะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ